สวัสดีครับวันนี้ Navigaton Channel นะครับ เจอรถโฟล์กนะฮะ ขับขึ้นมาบนเขาค้อนะฮะขับขึ้นมาบนเขาค้อ เป็นไปได้ยังไงนะฮะปกติเพื่อนผมมีโฟล์กเหมือนกันนะฮะขับไปทำงานในกรุงเทพก็ เสียแล้วนะฮะกินข้าวลิงแล้วนะฮะแนะนำให้รู้จักกับน้องโจนะฮะเจ้าของรถนะครับ สวัสดีครับน้องโจครับ
ครับครับครับ
อ่าคันนี้ได้มายังไงครับ
ได้มาจากของตาเป็นอธิการบดีมนครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
น่าจะ
แต่รู้ประวัติมือเดียว
อืมทำอะไรไปบ้างครับคันนี้ได้มาทำอะไรไปบ้าง
ไม่ได้ทำอะไรก็ล้างคาบูเปลี่ยนยางอย่างเงี้ยครับ
แค่นั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
แสดงว่ารถเขาเจ้าของเก่ารักษาดีมาก
ใช่ฮะ
โอ้โห แล้ว เคยกินข้าวลิงบ้างไหมฮะคันนี้
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยนะโอ้โหโชคดีมาก ความใฝ่ฝันของผมในวัยเด็กจนถึงวันนี้นะครับรถโฟล์คเต่าขอชมไส้ในหน่อยได้ไหมครับ
นะครับ
อ่านี่ขับมาจากจังหวัดอะไรฮะ
พิโลกครับ
พิษโลกนะฮะ ขับขึ้นเขาค้อมานะ นี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวให้น้องโจพาชมภายในหน่อยฮะ
ได้ครับ
โอ้โหนี่เป็นไงฮะเดิมเดิม เดิมเดิม แจ่มแจ่ม นี่เขา ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมฮะเขา
หุ้มหุ้มใหม่ครับ
อ๋อหุ้มใหม่ใช่ไหมฮะหุ้มเบาะใหม่
ตาเขาหุ้มใหม่ใช่ครับ ใช่ครับ
พวกนี้หุ้มใหม่หมดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ เดิมเขาเป็นเป็นสีอะไรมาฮะ
เดิมตอนแรกเป็นสีเทาครับ
อ๋อ
แต่ยายเขาอยากได้สีทอง
แต่รถคือคือสีนี้อยู่แล้วหรือเปล่าฮะหรือว่า
เป็นสีเทาครับ
อ๋อ
แล้วก็ยายเยหวีแฟนเขาอยากได้สีทองก็เลยทำเป็นสีทอง
อ๋อคือเจ้าของเปลี่ยนสีมาแล้ว
หมดเลย ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ห้าปีครับ
อ๋อ ข้างหน้าก็จะเป็นที่เก็บของใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่เก็บของ
พาดูด้านหน้านะครับ อ๋อ ไม่เป็นไรฮะนี่เลยฮะสดสดดิบๆนี่ นี่มันคืออะไรมันนะฮะ
เป็นช่องลมครับแบบลมลงมานี่ครับผ่าขึ้นมาครับ
นี่มันคือไม่มีแอร์ใช่ไหมมีแอร์ไหม
อันนี้แอร์เขาติดมาแล้วครับ
แอร์ติดมาแล้วใช่ไหมปกติรถพวกนี้มันจะไม่มีแอร์มาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ไม่มีแอร์ ตาเขาติดมา
อืม อันนี้ติดขึ้นมาใหม่หรือว่าเป็น
ขึ้นมาใหม่ครับแผงแอร์
อ๋ออันนี้ทำขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับแผงแอร์พัดลมครับ
อ๋อ อ๋อถ้าไม่มีแอร์ก็คือจะไม่มีตัวนี้
ใช่ครับปกติจะเป็นที่ใส่ล้ออะไรดี
อืมใช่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  อ๋อ ลองฟังเสียงดูหน่อยไหมฮะรบกวนลองฟังเสียงสักนิด นี่ นะฮะ นะ โฟล์คเต่านะฮะ ไม่ใช่ขี้ๆนะฮะขึ้นเขาค้อได้นะฮะคันนี้ <laughs> โอ้โห พี่ลองเข้าไปนั่งเป็นเป็นเป็นบุญสักนิด
ได้เลยครับ
โอ้เปิดที่เปิดให้เป็นเลย โอ้โห โคตรใช่อ่ะ โคตรใช่อ่ะ
เพลงที่ผมเพลงได้ครับใส่เทปมาตรงตรงสีดำ
อ๋อเครื่องเสียงนะฮะ อ๋อ มีเพลงฟังนะครับขอโทษ ไมค์เมยนี่ขึ้นขึ้นไหมฮะขึ้นปกติเลยนะ โอ้โหเปิดนานไม่ได้ฮะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ โอ้โห เยี่ยมจริง ไปหาได้สภาพนี้นี่ผมว่าโคตรโชคดี มีสามแสนนะฮะ ได้ต้องมีสามแสน ฝากไว้นะฮะ โดยน้องโจขอบคุณน้องโจมากนะครับ
ครับพี่ผมครับ
ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ